ได้ไหมมันได้ไหมอ่ะหนูตอนแรกมันหนาเกินไป มันจะถ่ายทำไม สวัสดีครับผมเฟรนจาก He-Ro Reptile นะครับ เนื่องจากมีหลายๆคนเนี่ยทัก inbox มาหาผมคอมเมนต์หรือทักไลน์มาก็ตามว่าเอ้ยจับถ่ายรูปงูทำไมงูดูเป็น pattern เหมือนกันจังเลยถ่ายยังไงมีเทคนิคยังไงหรือวิธีการถ่ายยังไงซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีเนาะว่ามันเป็นเทคนิคได้หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูแล้วกันตั้งแต่เริ่มต้นหยิบงูออกมาเลยจนถึงถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูป insert ให้ดูว่าถ่ายออกมามันได้ประมาณไหนนะครับเรามาถึงที่นี่ละกัน นี่นะครับโอเค นี่นะครับอันนี้เป็นพายนะ พายเพศผู้นะครับที่สีเป็นไฮไว้นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับเราหยิบขึ้นมาปั๊บเนี่ยจริงตัวเนี้ยมันง่ายสังเกตว่าหยิบพอหยิบขึ้นมาเนี่ยเขาถ้าได้จับเป็นทรงให้เราอยู่แล้ว เอ้าผมลืมเปิดกล้อง สำหรับหลายๆคนนะครับจะใช้เป็นกล้องก็ได้ผมใช้เป็นกล้องนะแต่บางคนใช้เป็นโทรศัพท์ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวก เราก็จัดท่าเขา เนี่ยอยากได้ประมาณไหนแล้วแต่เลยสังเกตว่าเขาจะไม่ค่อยยอมหรอกเห็นไหมครับแล้วก็ปัดหัวเขาไว้ ตรงนะแต่คลิปเรียวๆนะครับเพราะว่ากว่าผมจะได้แต่ละรูปมันก็ไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยจัดแป๊บเดียวเสร็จ นี่สมมติ ก็จัด พอเราได้ท่าต้องการนะครับเรา ปิดเขาไว้แป๊บนึงนึงนะยังไม่ได้ ดื้อสมมติถ้าเขาดื้อหยิบขึ้นมาจับใหม่ นะครับมันไม่ได้ง่ายๆ หรืองูบางตัวยอมก็ง่ายเอาจริงๆนะครับงูที่ดุ ตัวจะจับท่าง่ายมากเพราะเขาจะเกร็ง สมมุติว่าได้แล้ว ครับเราก็ปิดจับไว้อย่างนี้เพื่อให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย นิ่งๆนะใจเย็นนะ พอเราปิดเนี่ยบางทีปิดออกมาเขาก็จะออกมาเลย เขาจะไม่ยอมนิ่งแล้วก็จับใหม่ ปิดใหม่ เนี่ยอย่างเงี้ยนะเขาก็จะนิ่งขึ้นเห็นไหมครับสมมติว่าเนี่ยท่ายังไม่ได้ผมรู้สึกว่าหางมันควรงอกว่านี้นิดนึง หยิบมาอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ จับบนมือก่อนนะเอาให้ได้รูปแบบที่เราพอใจเนี่ยพอผมชอบประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วปิดวางเฮ้ยนิ่งๆนะ นิ่งๆลูกเห็นไหมพอมาวางนิ่งเราก็รีบหยิบกล้องมาซึ่งอันนี้ก็ไม่ทันนะฮะ ถ้ามันยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับแล้วก็อาจจะแตะหน่อย ยังไม่ได้ ทั้งคลิปนี้มันน่าจะเร็วมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนถึงตอนนี้ผมจะกอให้นะฮะ เพราะว่าคนดูจะเบื่อว่าเฮ้ยกูต้องนั่งดูอะไรเงี้ย ปึ๊บ คร่าวๆครับคือการจับท่าแล้วก็เอามือวางทาบเข้าไปนิดนึงเนาะให้เขาแบบอยู่เฉยๆจริงๆอ่ะผมวางแล้วผมต้องหยิบกล้องถ่ายเลยแต่นี้ผมพูดไปด้วย มาเลยกันว่าอันนี้ไม่เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งคราวนี้เอาดีๆแล้วไม่อาจจะไม่อธิบายด้วยละเดี๋ยวมาทีตัวเอง ปึ๊บลงปั๊บปิด นิ่งๆลูกนิ่งๆให้พอได้ไหมอ่ะ อ่ะประมาณนี้ได้อยู่ หยิบกล้องมาไม่ทัน จริงด้วย ไม่เป็นไรสมมุติว่าถ้าท่าแบบที่อยากได้ไม่ได้จริงๆมันมีท่ามันมีอีกท่าหนึ่งครับที่มันค่อนข้างพอถ่ายไม่ยากคือท่าม้วนเป็นกลมๆ ปั้นเลยปั้นเลยเป็นกลมๆ ปึ๊บนี่กลมๆอย่างนี้ระหว่าง จับหัวเข้าไปซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ยอมให้ฉันดี ห่วย
ดื้อสุด
นะฮะที่คนได้เห็นหลายๆคนว่าผม เฮ้ยทำไมถ่ายเหมือนกันจังผมบอกเลยว่าบางตัวนี่เป็น10 นาทีนะครับ ต่อตัวนะ อ่ะ นิ่งแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็กด แชะซึ่งไม่ได้อีกแล้ว นิ่งๆหยิบตัวยากครับงั้น ห่วยยังไงกันดีเนี่ยเรา วันนี้จะได้รูปไหม ดูมันสิ ดูน้อง
ช่วยหน่อย
ไม่เป็นไรสมมติอย่างผมเวลาผมทำเนี่ยผมเจองี้บ่อยแล้วล่ะถ้าตัวหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะมันยังไม่ได้เราข้ามไปก่อน เราเก็บแล้วเราทำตัวอื่น เพราะว่ามันเสียเวลา มีตัวไหนอีกดี นี่ไหมมาใหม่เลย หวานเจี๊ยบ ชื่อเหมือนกันเนี่ย นี่นะครับอันนี้เป็น Banana Vanilla Scream นะครับ หลักการเหมือนกันเนี่ยสังเกตว่าตัวเมื่อกี้เขาจะไม่ขดตัวนี้สังเกตใช่ปะเขาจะพยายามขดตลอดเราต้องพยายามงัดหัวเขาออกมา บิดท่าให้เขาหน่อย ซึ่งจริงงูดื้อทุกตัวนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ชอบให้จับท่าขนาดนั้น พอได้ท่าที่ใกล้เคียงหรือใกล้ความเป็นจริง มันจะมีสักตัวที่ถ่ายได้ไหมในวันนี้ วางนะครับหลักๆอ่ะที่ผมรู้สึกว่ามันคือเรียกว่าเป็นเทคนิคได้คือการวางบล็อกเอาไว้ ให้เขานิ่งนิ่งปั๊บหยิบกล้องมาเล็ง ถ่าย เอาใหม่โอเค หยิบกล้องมาเล็ง ถ่ายเนี่ยครับ เราก็ดูนะครับว่าจะโฟกัสตรงไหนอะไรยังไงถ้าเป็นกล้องมือถือก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องโฟกัสมากก็ถ่ายไปเลย นี้รูปมันจะได้ประมาณนี้นะครับซึ่งนี่จะไม่เห็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกทีนะ เห็นไหมพอ เนี่ยแล้วถ้าสมมติท่านี้มันเฮ้ยท่านี้มันยังไม่ได้ เหมือนเดิมเหมือนท่าผมบอกเลยม้วนไอ้ม้วนเนี่ยจริงๆมันน่าจะง่ายสุดแล้วผมว่า เนี่ยเพราะงูส่วนใหญ่ถ้าม้วนแล้วอ่ะ มันจะไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่นะครับพอม้วนแล้วเขาจะอยู่ท่านี้ใช่ไหม หยิบกล้องมาเล็งมุมสูงก็ได้อ่ะพอเขาออกมาเขาแตะหัวเขาหน่อยเขาหัวไปแล้ว มุมสูงปั๊บโฟกัสกดเรียบร้อย อันนี้เป็นการถ่ายคร่าวๆนะครับผมจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องการโฟกัสขนาดนั้นเนี่ยเรียบร้อยหนึ่งตัว มา ตัวต่อไป
ตัวนี้เร็วมากอะ
ใช่ตัวนั้นน่ะเลยเร็วเดี๋ยวเราหาว่าเฮ้ยงูมันสวย ถ่ายไงมันก็สวยนี่ดีกว่ามา คร่าวๆปะวะ นี่ยีนเดี่ยวๆบ้างนะครับเอนชี่ธรรมดาเลยเพศเมียนะครับตัวนี้ แต่ว่าสีก็สวยแหละเนี่ยเห็นไหมเหมือนที่ผมบอกหยิบมาปั๊บไม่รู้ไงอ่ะแต่ถ้า เราชอบแบบไหนประมาณไหนทรงผมชอบมันประมาณนี้นี่เห็นไหม เราก็จัดให้เขาอยู่ทรงๆประมาณนี้ เราก็วาง นี่ จัดธงจัดหางไว้เรียบร้อยชอบประมาณไหน แล้วก็ปิดไว้หลักๆที่ผมอยากจะแนะนำนะครับคือการปิดมือนี่แหละเพื่อให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคอยู่นิ่งตรงนี้แป๊บนึงนะพอปล่อยมาปั๊บเนี่ยบางตัวก็จะหันเราก็ต้องจัดใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค ปึ๊บวางปุ๊บหยิบกล้องคือผมกล้องมันอยู่ไกลทีนี้ถ้าเป็นโทรศัพท์ผมจะง่ายกว่านี้ ปึ๊บถ่ายรูปนะครับก็เลือกมุมจะถ่ายมุมเตี้ยก็ได้มุมสูงก็ได้เนี่ยถ่ายรูปแค่นี้เสร็จเห็นไหมครับบางตัวถ้านิ่งจริงๆเนี่ยเขาก็จะอยู่เฉยๆให้เรา เขาจะไม่งงแง จริงๆงูที่ค่อนข้างที่จะเชื่องอ่ะจะถ่ายรูปยากเพราะพอเขาเชื่องปุ๊บเขาจะไม่ค่อยอยู่นิ่งเพราะถือว่าเขาจะไม่ค่อยกลัวคนนะ โอเคนี่นะครับเป็นซี่ธรรมดาง่ายๆกดเรา ไหนอีก มาเนี่ย Artistic Potion ไอพายนี่แหละมาตัวเดิมขอแก้มือหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าแบบเฮ้ยอะไรวะ ทำไม่ได้เหรอ มาเอาใหม่นะฮะมาเริ่มปั้นกันใหม่ นี่ปั้นปั้นสังเกตว่าตัวนี้ครับจะปั้นค่อนข้างง่ายแต่ถึงเวลาจะไม่อยู่นิ่งให้ถ่ายเลยเพราะเขาเชื่องมากเนี่ยแตะหัวปุ๊บไม่แทบไม่ถอยเลย นี่ฮะล็อกไว้ นิ่งๆลูก โอเคเอามือขึ้นมาปึ๊บ ต้องได้แล้วล่ะรูปเนี้ยปึ๊บแชะหนึ่งลูก แชะอ่ะเรียบร้อย นะครับประมาณนี้จริงๆถ้ามันได้แล้วแต่เราจะ create เลยจะแบบบิดนิดบิดหน่อยอ่ะงี้ก็ได้อ่ะ เนี่ยแต่เอาจริงๆนะครับ ได้รูปไหนอ่ะกดไปก่อน เพราะว่าเนี่ยโอเคอันนี้ดีขึ้นท่าสวยขึ้นมานิดนึงเราค่อยกดมากดใหม่เพราะถ้าเรารอรูปที่ perfect ที่สุดอ่ะเราค่อยกดอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่ได้เลย ถ่ายไปก่อนไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนี่เห็นไหมได้แล้วหนึ่งพาย ถามว่าแบบนี้ใช้กับงูตัวใหญ่ๆได้ไหม จริงๆอยู่ที่ว่าอันนี้จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้เป็นสตูดิโออย่างนี้ก็ได้นะครับเราเป็นพื้นข้างล่างเลยก็ได้พื้นเลยก็ได้ ลองพื้นบ้าง เห็นบ้าง ตัวนี้เป็นงูไม่ได้ขายนะครับเป็นงูบ้านผมเอง เป็น BB Ghost นะครับเนี่ยมาลองพื้นกันเลยดีกว่า แต่เรื่องแสงอะไรครับถ้าเราถ่ายเป็นพื้นอย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้แบบเอ้ยมีไฟให้เขาหน่อยสว่างหน่อยหรือไม่ก็ เป็นตอนกลางวันอะไรเงี้ยครับเนี่ย พื้นได้ไหมได้นะจริงๆอ่ะเนี่ยวางปึ๊บ วางเงี้ยอ่ะสมมติวาง แต่เขาจะไม่ค่อยนิ่งอ่ะเงี้ยแล้วกดถ่ายได้เลยอันนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าพอดีกล้องผมเซตแสงไว้สำหรับไอ้ถ่ายในสตู อ่ะเนี่ยประมาณนี้ง่ายๆอ่ะสมมติตัวใหญ่ถ่ายในสตูเหมือนกัน แต่แค่สตูผมมันยังเล็กไปหน่อยสำหรับเจ้าตัวนี้หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมอ่ะเราก็จัดท่าวางๆให้เขาหน่อยอ่ะ หลักๆแล้วคือการจัดท่าและการปิดให้เขาอยู่คงที่ อ่ะพอปิดมากๆปุ๊บไม่ได้ละจัดใหม่จัดใหม่ แล้วก็ถ้าว่าไม่ได้ปุ๊บอ่ะม้วนเลยม้วนเลย เป็นก้อนกลมๆของพวกนี้ต้องใช้เวลาเขาครับเพราะว่าเขาเป็นสัตว์เนาะเขาไม่ใช่ตุ๊กตาที่แบบเราจับท่าจับทางได้ง่ายๆ มันจะยอมเชื่อฟัง แต่ว่าหลายตัวนี่ดื้อเหลือเกิน อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะเห็นไหม อ่ะแล้วก็ กดโฟกัสถ่ายแชร์ถ่าย แชร์อ่ะเห็นไหมเนี่ยได้แล้ว เนี่ยครับคร่าวๆก็ จะมีประมาณนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกเป็นเทคนิคหรือเรียกเป็นอะไรได้ไหมก็หวังว่าวิธีที่ผมทำอะไรพวกนี้จะสามารถช่วยเพื่อนๆหรือลูกค้าทุกท่านนะครับที่อยากถ่ายรูปงูสวยๆและเป็น pattern นะครับหรือคนที่แบบเอ้ยสงสัยมานานแล้วผมถ่ายยังไงเผื่อจะช่วยได้นะครับครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ